บึ้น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 ไอ้ยาปุ่มกดอะไรก็ไม่มีสักอย่าง มีแต่อย่างเดียว เฮ้ยไม่เอาอะเอางี้ดีกว่า นี่อยากได้แบบนี้ แบบนี้มีปุ่มกดด้วย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนพวงมาลัยกันนะจ๊ะ ไปรอดู อันตาเอ นี่นะครับ เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือของเดิมนะครับ ไม่มีปุ่มพวงมาลัย มันไม่จ้าบ มันไม่วัยรุ่น มันไม่ ไม่โอเคอะนะแล้วก็เปลี่ยนไปแมวแล้ว นี่มาดูของใหม่กันครับ ของใหม่เนี่ยเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว สไปรอนเนี่ยนะครับ จะไม่ตรงกันเลยนะครับ เนี่ยคือสไปรอนเดิมนะครับ แต่ของใหม่เนี่ยจะไม่ตรงกัน พอไม่ตรงกันเราก็มีการดัดแปลงเพื่อให้สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ บอกเลยแต่สำหรับได้ซาวไม่ใช่ปัญหานะครับอ่าต่อมานะครับ ไฟหรี่นะครับเวลาเราเปิดไฟหรี่เนี่ยอ่าไฟก็จะติดด้วยนะครับ สีขาวเห็นไหมเราปิดปุ๊บอ่าไฟก็จะดับด้วย ปุ่มต่างๆใช้งานได้ครบนะครับ เอาดู volume เร่งนะครับบูเพิ่มลดเสียง ข้ามเพลงนะครับ อ่า ใช้งานได้ครบทุกปุ่มเลย อ่ามาทางนี้นิดนึง สำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนพวงมาลัยหรือเพิ่มปุ่ม multi function นะครับ สามารถมาที่ร้านเอกซาวหาดใหญ่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรารู้ลึกรู้จริง และเราบริการด้วยรอยยิ้มครับผม สวัสดีครับ